บรรยากาศ
นาบักตันมากำ
จันทร์โอเคครับ
ข้ามมาทุ่งเข่า เออ
พวกนี้กีตาร์ไอ้ไหมเนี่ย
ปาด เอฟ ซี ป๊อปแปมจ้า
เอฟ ซี นางเอก เอฟ ซี พระเอกว่า
เอฟ ซี ป๊อปแปมจ้า ปาดขนาดหน้าบาปก็ยังงามเนาะ
ใช่ครับ
หน้าบาปก็ยังงามคือเก่านะจ้า เอฟ ซี ป๊อปแปมจ้า
ทำบนโอเคครับ
เออพูดอ่ะอ่า สวยสวยสวย
น้ำน้ำว่าประฟานงามมือก่อน
เออเออเออ พูดอ่ะ ยิ้มงามพร้อม
ปากกระแดง
ปากกระแดง
อันนั้นแดง
เชนเนอร์ จันเหลือง
นี่คิด เออ บางนี่บ่เมาก็คือแล้วล่ะนี่พูดน่ะพูดน่ะโอ้โอ้โอ้เอ้ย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 ไม่แต่ถึงตีนให้เนาะโอ้ยเฮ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 ้ยเออเออ
มันคือหมอดูทางเล่าเนี่ยแต่งหน้าไหม
ใช่
นี่ละ
ยังล่ะ ปาดนี่เด้ ปาด ลืมเบิ่งทางนี้ไหม
ได้สั่ง
เด็กสั่งเด็กสั่ง สุดยอดได้เลยอ่ะ
เอาครับไปใช้เสียงไหม เสียงเก่าใส่มาแล้วบ่ประทับใจคิดมั่งเอาที่ละ
บ่
ขนาด cover ได้นี่ ขนาด cover ได้นี่
ต้อง
รอแกสั่งตัวตนจะน้อยกัน
เอามือนี้ยังเฝ้าขอบคุณปีนะครับด้วยพี่น้อง
ตอนนี้ต้อง cover สั่งตัวตนสายยาเมฆวันหา เอฟ ซี ไอพี่น้องต้องรู้จักไว้เดี๋ยวรอซิงเกิลก็ยังรอ
ศิลปินรับเชิญพิเศษครับ
ครับ
แม่นปล่อยไปแล้วนี่กระดังยาก เพราะว่า บ่ท่านได้มี เอฟ ซี บ่มีมี
ฐานฐานบ่ทันหลายอ่า
มีของมีอะไรอยู่แต่ว่าต้องมีฐานเสียงก่อน ออกได้เมื่อต้องพร้อมไง
ต้องขายตัวเองก่อน
ใช่สร้างตัวตนก่อน
ใช่
โซเชียลก็ต้องมันหลินน้ำมันบอกกับที่
มัน
บ่เอิดคนเสียงดีผมบอกเลยซุเมอร์คนบ่เอิดบอกคนเสียงดี
แม่น
แต่ว่าคนมีตัวตนบนโลกโซเชียลเฮ็ดจังได๋คือให้คนฮู้จักเจ้าของ อ่าจะเป็นยูทูบเบอร์เห็นบ่แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นออกเพลงมาแม่นดังบ่ดังนี่อยู่ดีมีอยู่แล้วแสนสองแสนสามแสน
วันนี้
วิวอยู่ในมือ
รถจอดไฟแดงครับ เสียบี้กับการชัยเขาเดินมาเลย เสียบี้กับการชัยใช่ไหมครับ รถจอดไฟแดงนั่นนี่ คนขายพวงมาลัยหน่อยไหม เอฟ ซี พะนะ
อ่ามือเนี่ย
เนี่ยถามเสียบี้เลยเนี่ย
มือเนี่ย
มือเนี่ย
โอ้
โอ้ผมติดตามนะครับเสียบี้กับการใช่เนี่ยเป็นว่า อ่าเด้อ
บอล
ของแท้เลยเนี่ย
บอลบอล
<laughs> เออมาเคาะกระจกเลยไหม แม่นเสียบี้
บาท
<laughs> สุดยอด เฮ้ยพี่น้องพี่น้องครับ
เอาพี่น้องมือนี้เขากลุ่มปิดนะครับเด้อ ราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับ ทักมาที่
เออบอกพี่น้องเขาคุ้มมันนะเขาคุ้มครับ
อ่า ป๊าดสุดเหลืองไหม
ครับ ว่าเขา
โอ้สุดสมไหมบอกพี่
มาครับเขาคุ้มครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ทักมาเลยครับพี่น้อง
และพี่บอสพูดถึงหลาฟิล์มฟิล์มต้องรอการพัฒนาอีกหลายอยู่ครับ ต้องรอการพัฒนา เดี๋ยวหน่อยต้อง คือนักกีฬาล่ะ นักกีฬาก็ต้องมันฟิตซ้อมเจ้าของไปอยู่ อ่าพูดถึงความหล่อโดยการอะไรมาแล้วแต่เหลือแค่ คุณภาพ คุณภาพ นะครับแต่ว่าน้องมีความใจรักน้องมีความมุ่งมั่นอันนี้มาแล้ว สิ่งที่ใจรัก
เห็นแล้ว
มุ่งมั่นตั้งใจมาแล้ว
ในส่วนนี้เห็นแล้ว
เออ
เห็นความตั้งใจ
น้องทุกใจคือ มาทุกอย่าง ต้นทุนมาดีด้วย
เว้ยเจ้าคือไทยเอาแต่ผู้เดียวเดียวดูดิแม่
รอ รอจังหวะ ในการสร้างตัวตน
เอาใช่ยัง
ไทยหมู่กันเนี่ยเว้ย
เอา
น้องบีมครับให้
เนี่ย เขากระทายเอาพานาคตัวพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ว้าไอ้พ่อสิบหามาดิ
อ๋อสิบสอง
ต้องเอาสิบหามาทายยังมันขึ้นมันชัด ชัดมากเลยเอาจริงๆใช่เนี่ยเห็นไหมนี่
ตัดคือเก่าแล้ว เดี๋ยวกำลังสิ ไทยของม้วนหน่อยเจ้าอื่นออกมากกว่าดอก
เอามาถ่าย
สื่อขาของแบบคือเจ้าหลังยังไง
โอ้ยไง
ขาไอ้
โอ้ยมันใส่ยากสี่สี่หาพันมันใส่ยาก
ต่อกันตั้ง เอาแบบนี้ตั้งกินพอก็ได้
แต่นี่ครับโมทนไทยอยู่
ก็ได้ไทยสารกันยาก
แหม
มาแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เรียนอยู่ทึกเขาครับ
ถ้ามันโหลดอีกสองขีด อ่ะ
นี่พระเอกครับนี่พระเอกจะไปยุค
บรรยากาศนะครับผม
ซ้อมครับวันนี้ ไม่ได้ซ้อมครับวันนี้เรียนแค่แล้วครับไทยแค่แล้วครับแต่ว่าไม่ได้เอาเสียง
ไฟแรงไปว่า
อ้าวเสนาอำมาตย์ทั้งหลาย
เอาพยศยูโรบ่ขึ้นเด้ขึ้นบ่ทันบ่
ทัน
เฮ็ดหยังคืออยู่
ตามภาษาลิงมันแล้ว บอตาย ข้าจะเรียนยูโรไปไหล
โอ้อากาศเย็นๆเนาะมื้อนี้เนาะ
เขาอายุ มีน้องชูใจ มีน้องเอมมี่ มีน้องบอม น้องแบม มีน้องพีมีน้องมานะ มีน้องตัน ใหม่ๆครับ
โอ้ยคนดีก็เล่นเฮี้ยนหน่อยดีเนาะ
แม่น โอ้ย
เล่นแท้คือเป็นคือซกจังซี่เนี่ย
ว่ากันใช่ นางเอกล่ะคืองามแท้
งามแล้วเนาะ
หน้าบาบ่ล่ะ
ครับคือเก่าล่ะ
ว่ากันใช่ก็แกล้งลูกครับเลย
มันเปิดศึกกับข่อยก่อน มันทายข่อยก่อน
แต่ว่าคนเบิ่งหลายหลาย
มันเปิดศึกก่อน
คนเบิ่งหลายอีหลีสองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าป้าด
หกหมื่นหรอ
เปิดซึกเลยบ่
มันเปิดศึกข่อยก่อนถามเล่เบิ่งดิมันทายข่อยนอนก่อนแม่นบ่ เออ
เออ
เขาก็เปิดศึกกับมันเลยจ้ะ
ยืมเงินแม่นข่อยยืมบ่ได้ แม่นอันนี้เพลงผมครับยืมยืมเงินแม่นข่อย
ได้สองคลิปนี่นี่ ได้สองคลิปป่ะ
แมน นะ
ไป
เดี๋ยว
พอแล้วเฮา
อ่ะพี่น้องครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับของกลุ่มวันนี้พบกับศิลปินรับเชิญครับเพชรสหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่วัดใหม่ถ้ำแก้วนะครับผมอำเภอ
ชนแดน
ชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์พี่น้องโซนละแวกอยู่ที่หนองไผ่หรือว่าบึงสามพันมาหลายมือ
อยู่รอนี่ละ
นี่สังเกตเบิ้ง
สามจังหวัดพวกนี้มีพิจิตรเนี่ย
อืม
สี่ไปสิบโลก็เป็นพิจิตร
นี่สังเกตเบิ้งพี่น้องมันมาละเพิ่น
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
หน้าเวทีก็ อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ นี่ครับผม